สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ ผมวันนี้ผมมาเตือนข้อมูลดีๆครับ หลายๆคนนะครับเล่นโซเชียลไม่ว่าจะแพลตฟอร์มต่างๆ หากเห็นข้อความทักมาทางข้อมูลของท่านทาง inbox ของท่านนะครับ มีแอปต่างๆ ไม่ต้องไปกดลิงก์ไม่ต้องไปสนใจ หรือว่าหลอกลวงร่วมลงทุนให้โอนไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวเขาโอนกลับมาสองร้อย สามร้อยดีใจ แล้วก็ไปหลงเชื่อ โอนไปเพิ่มจำนวนหลักพันหลักหมื่น อย่าไปเชื่อนะครับ หรือว่ามีเงินจะเข้าบัญชีของท่านเป็นล้านห้าล้าน แต่ต้องท่านไปต้องไปเสียศุลกากรค่านำพาพัสดุเข้าประเทศ ในจำนวน สองหมื่น ห้าหมื่น บาท อย่าไปหลงเชื่อ เอาง่ายๆ มันบ่มีหยังเกิดขึ้นได้ของฟรีนะพี่น้องเฮา ข้อมูลอะไรต่างๆ ที่จะเข้ามาในสู่ในโลกโซเชียลในส่วนตัวของท่าน ที่ว่าจะเป็นเงินได้มาโดยฟรีๆอย่าไปเชื่อนะ ของฟรีมีแต่ตีนกับกำปั้นมึงเชื่อกู ของฟรีมีแต่ตีนกับกำปั้นกับซองผ้าป่านั่นแหละคือของฟรี เพราะฉะนั้นแล้วเตือนด้วยความห่วงใย เตือนด้วยความรัก เตือนด้วยความหวังดี มีหลายๆ คนตกเป็นเหยื่อ มีหลายๆ คน ถูกความโง่ของตนเอง ความโลภของตัวเองครอบงำอย่าโง่อย่าโลภ อย่าไปเชื่ออย่างง่ายๆเหงื่อบ่ออกบ่ได้ดอกเงินเหงื่อบ่ออกบ่ได้ดอกเงิน ของฟรีมีแต่ตีนกับกำปั้นกับซองประปาเท่านี้ครับ จากใจจอห์นนี่มือปราบครับ สวัสดีครับ